สวัสดีครับ เราเดินทางมาถึงภาคจบแล้วนะครับ กับภาค Harry Potter and the Deathly Hallows หรือว่า Harry Potter กับเครื่องรางยมทูต ภาค เจ็ด นี้จะแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ เหมือนกับตัวหนังเลยนะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ที่คลิปนี้มาช้ามาก ต้องบอกว่าภาค เจ็ด ตัวหนังกับหนังสือมันมีปมที่แตกต่างกันเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งนอกจากจุดแตกต่างแล้ว เรื่องปูมหลังของตัวละครบางตัวอย่างเช่นดัมเบิลดอร์ในเวอร์ชั่นหนังแทบจะไม่ได้อธิบายอะไรไว้เลยครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมีการเจาะลึกปมชีวิตบางส่วนของดัมเบิลดอร์ให้คนที่ไม่เคยอ่านหนังสือเข้าใจมากขึ้น ก่อนอื่นนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์แล้วไปดูกันได้เลยครับ หนังสือเปิดเรื่องด้วยการปรากฏตัวของสเนปกับแย็กซ์ลีทั้งสองคนเดินทางมาที่คฤหาสน์ของมัลฟอยเพื่อมาประชุมและมาบอกข้อมูลการเคลื่อนย้ายแฮร์รี่พอตเตอร์จากบ้านเลขที่สี่ซอยพรีเวตข้อมูลของทั้งสองคนแตกต่างกันครับแต่โวลเดอมอร์เชื่อข้อมูลของสเนปที่ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะถูกเคลื่อนย้ายในวันเสาร์ยามค่ำซึ่งในการประชุมของกลุ่มผู้เสพความตายครั้งนี้ได้มีเหตุการณ์สังหารแชริตี้เบอร์เบตอาจารย์สอนวิชามักเกิลศึกษาจากฮอกวอตส์ที่ถูกจับตัวมาจนเธอต้องตกเป็นอาหารเย็นของนากินีรวมถึงเหตุการณ์ที่โวลเดอมอร์ยึดไม้กายสิทธิ์ของลูเซียสมัลฟอยเพื่อนำไปใช้สังหารแฮร์รี่พอตเตอร์จุดที่แตกต่างก็คือในหนังครับไพอัสทิกเนสได้เข้าร่วมประชุมกลุ่มผู้เสพความตายด้วยแต่ในหนังสือไพอัสทิกเนสเป็นหัวหน้ากองควบคุมกฎหมายเวทมนต์ของกระทรวงเวทมนต์เขาไม่ได้อยู่ฝ่ายโวลเดอมอร์ตั้งแต่แรกครับแต่ภายหลังแย็กซ์ลีได้ใช้คำสาปสะกดใจกับเขาเพื่อเปลี่ยนเขาให้เป็นหมากอีกตัวของโวลเดอมอร์ในการแทรกซึมเพื่อโค่นล้มกระทรวงและสังหารลูฟัสสคริมเจอร์ ในหนังครับการจากลาของครอบครัวเดอร์สลีย์กับแฮร์รี่ไม่มีการพูดคุยกันเลยพวกเดอร์สลีย์เก็บกระเป๋าขนข้าวของขึ้นรถแล้วก็เผ่นหนีไปแต่ในหนังสือครับสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ดีดาลัสดิกเกิลแล้วก็เฮสเทียโจนทั้งคู่เป็นคนอาสาคุ้มครองพวกเดอร์สลีย์ทั้งสามคนไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยก่อนจากกันครับลุงเวอร์นอนพยายามจะจับมือกับแฮร์รี่แต่เขาก็ทำได้แค่กล่าวลาเขาพูดว่างั้นก็ลาก่อนละนะไอ้หนูส่วนดัดลีย์ครับเขาเกิดความสงสัยและตั้งคำถามกับพ่อว่าทำไมแฮร์รี่ถึงไม่ไปกับเราด้วยและถ้าเขาไม่ไปกับเราแล้วเขาจะไปอยู่ไหนล่ะ จากนั้นดัดลีย์ก็ได้บอกลาแฮร์รี่เขาขอบใจแฮร์รี่ที่เคยช่วยชีวิตเขาจากผู้คุมวิญญาณและเขาก็ไม่เคยคิดว่าแฮร์รี่นั้นเป็นเศษสวะสำหรับเขาอย่างที่แฮร์รี่เคยคิดมาตลอด แฮร์รี่ประหลาดใจเล็กน้อยกับท่าทีของดัดลีย์ที่เปลี่ยนไป ทั้งสองคนจับมือกันแฮร์รี่กล่าวลาดัดลีดูแลตัวเองด้วยนะบิ๊กดีส่วนป้าเพทูเนียครับเธอบอกลาแฮร์รี่แค่ประโยคสั้นๆว่าลาก่อนนะก่อนที่เธอจะก้าวออกจากบ้านไปเธอพยายามต่อสู้กับตัวเองและจวนเจียนที่จะพูดอะไรบางอย่างออกมาแต่เธอก็ทำได้แค่สะบัดหัวแล้วก็เดินตามสามีกับลูกชายออกไปครับ หลังจากไพอัสทิกเนตย้ายไปอยู่ฝ่ายโวลเดอมอร์เขาก็ได้ออกกฎหมายใหม่เกี่ยวกับการใช้ผงฟูการหายตัวและกุญแจนำทางนั่นก็เลยทำให้แผนการย้ายตัวแฮร์รี่ต้องเปลี่ยนมาใช้การเดินทางด้วยไม้กวาดเทสตรอลแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของแฮกริดแผนต่อมาคือการดื่มน้ำยาสับพรสเพื่อปลอมตัวเป็นแฮร์รี่ทั้งหมดเจ็ดคนแต่ละคนจะจับคู่กับอีกคนที่ไม่ได้ปลอมตัวและแต่ละคู่จะเดินทางไปที่บ้านของเหล่าภาคีทั้งหมดเจ็ดหลังซึ่งแต่ละหลังได้เสกมนต์ป้องกันไว้แล้วแฮร์รี่จับคู่กับแฮกริดทั้งสองคนจะเดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ของท้องก่อนและหลังจากนั้นจะใช้กุญแจนำทางไปที่บ้านโพรงกระต่ายซึ่งเป็นจุดหมายแห่งสุดท้ายของทุกคู่ครับ ก่อนการเดินทางในหนังสือแฮร์รี่ไม่ได้ปล่อยเฮดวิกออกจากกรงนะครับเขาให้มันอยู่ในกรงและพามันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของแฮกริดไปด้วยหลังจากทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้แค่อึดใจพวกแฮร์รี่ก็โดนโจมตีจากผู้เสพความตายกลุ่มใหญ่ที่ดักรอพวกเขาตามข้อมูลที่สเนปบอกกับโวลเดอมอร์ แต่ผู้เสพความตายไม่รู้เรื่องแผนแฮร์รี่เจ็ดคนพวกมันจึงเกิดความสับสนในระหว่างที่แฮกริดพาแฮร์รี่หนีนั้นในหนังครับเฮดวิกได้บินมาช่วยแฮร์รี่จนตัวเองต้องตายและทำให้ผู้เสพความตายรู้ว่านั่นคือแฮร์รี่ตัวจริงใช่ไหมครับแต่ในหนังสือเฮดวิกโดนยิงคาถาใต้คากรงและร่วงหล่นลงเบื้องล่างพร้อมกับรถพ่วงที่หลุดออกจากมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นก็ระเบิดด้วยแรงจากคาถาครับ แฮกริดคว้าแฮร์รี่ออกจากรถพ่วงได้ทันแฮร์รี่นั่งหันหลังชนกับแฮกริดบนเบาะและพยายามยิงคาถาใส่ผู้เสพความตายที่ตามไล่ล่าซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้แฮร์รี่เผยตัวตนนั้นนั่นก็เพราะว่าแฮร์รี่ดันไปใช้คาถาปลดอาวุธกับสแตนชันพายเพราะเขารู้ว่าสแตนชันพายนั้นอยู่ภายใต้คำสาปสะกดใจ พวกผู้เสพความตายเลยรู้ว่านี่แหละคือ Harry Potter ตัวจริงซึ่งคาถาปลดอาวุธแทบจะเป็นคาถาประจำตัวของแฮร์รี่ไปแล้วครับ โวลเดอมอร์ปรากฏตัวขึ้นเขาเล็งคำสาปมาที่แฮร์รี่ในตอนนั้นแฮร์รี่ต้องบังคับมอเตอร์ไซค์เองครับเพราะแฮกริดได้กระโจนใส่ผู้เสพความตายและร่วงลงไปบนพื้นเบื้องล่างสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่มันทำงานเองครับมันลากมือของแฮร์รี่และเสกคาถาออกไปคาถาของแฮร์รี่ชนกับคำสาปของโวลเดอมอร์จนเกิดเปลวไฟสีทองลุกโหมไม้กายสิทธิ์ของมัลฟอยที่โวลเดอมอร์ยึดมาเกิดความเสียหายโวลเดอมอร์กรีดร้องเขาเหาะตามแฮร์รี่มาและพยายามเสกคำสาปใส่แฮร์รี่อีกครั้งด้วยไม้กายสิทธิ์อีกอันของผู้เสพความตายที่ชื่อว่าเซลวินแต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับแฮร์รี่ผ่านเข้าไปในม่านมนต์ป้องกันของบ้านพ่อแม่ท้องอย่างหวุดหวิด มอเตอร์ไซค์กำลังจะตก แฮร์รี่พยายามบังคับทิศทาง ไม่ให้รถตกลงไปทับร่างของแฮกริดที่นอนแผ่หลาอยู่เบื้องล่าง หลังจากนั้นรถก็ตกลงโครม ตัวแฮร์รี่ตกกระแทกลงบนแอ่งน้ำ พ่อแม่ของท้องช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่กับแฮกริดจนพวกเขาดีขึ้น จากนั้นทั้งสองคนก็ใช้กุญแจนำทางเดินทางไปที่บ้านโพรงกระต่ายทันทีครับ จากเหตุการณ์ไล่ล่าครั้งนี้ พวกแฮร์รี่ได้สูญเสียเฮดวิกที่โดนคาถาจากผู้เสพความตาย สูญเสียแมดไอมูดดี้ที่โดนคำสาปพิฆาตจากโวลเดอมอร์ และสูญเสียหูข้างซ้ายของจอร์จจากคาถาเซกตรัมเซมปราซึ่งเป็นฝีมือของสเนปครับ แฮร์รี่พยายามเล่าเรื่องที่ไม้กายสิทธิ์ของเขาทำงานเองอย่างอิสระ แต่ไม่มีใครเชื่อ เขารู้สึกโมโห แล้วก็เดินออกไปนอกบ้าน ทันใดนั้นความเจ็บปวดที่แผลเป็นก็เกิดขึ้น และเขาก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์โวลเดอมอร์กำลังใช้คำสาปกรีดแทงกับช่างทำไม้กายสิทธิ์โอลิเวนเดอร์ หลังจากที่เขาทำตามคำแนะนำของโอลิเวนเดอร์ที่ว่าโวลเดอมอร์ต้องเปลี่ยนไปใช้ไม้กายสิทธิ์ของคนอื่น แทนไม้อันเก่าของเขา ซึ่งมันเป็นไม้แฝดเชื่อมโยงกับไม้ของแฮร์รี่ แต่ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนไปใช้ไม้ของลูเซียสมัลฟอยแล้วก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรแฮร์รี่ได้ แถมไม้กายสิทธิ์ของมัลฟอยยังถูกทำลายอีกต่างหาก เฮอร์ไมโอนี่ได้เตรียมตัวเก็บข้าวของที่จำเป็นในการเดินทางไปตามหาฮอร์ครักซ์ สิ่งแรกที่เธอได้ทำไปแล้วก็คือการแก้ไขความทรงจำของพ่อแม่ เธอทำให้พวกเขาคิดว่าตัวเองไม่เคยมีลูกสาว และกำลังจะย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย และถ้าเผื่อเธอรอดกลับมาได้ เธอจะไปหาพ่อแม่และคืนความทรงจำให้ภายหลัง ส่วนรอนเขาวางแผนให้ผีกุลที่อาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคา ปลอมตัวเป็นเขานอนป่วยบนเตียงด้วยโรคจุดกระจาย เพื่อตบตากระทรวงและพวกผู้เสพความตาย ในเช้าวันเกิดของแฮร์รี่ จินนี่ขอคุยกับแฮร์รี่เป็นการส่วนตัวในห้องของเธอครับ เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะให้อะไรเป็นของขวัญ เธอรู้แต่ว่าแฮร์รี่กำลังจะจากไปในไม่ช้า เธอจึงให้จูบกับแฮร์รี่เป็นของขวัญ รอนเปิดประตูมาเจอพอดีครับ เขาโกรธมากที่แฮร์รี่มาให้ความหวังกับจินนี่อีกครั้ง หลังจากที่แฮร์รี่บอกเลิกกับเธอเพื่อภารกิจตามหาฮอร์ครักซ์ในวันเดียวกันนั้นครับ ลูฟัสคริมเจอร์ได้เดินทางมาที่บ้านโพรงกระต่าย พร้อมกับพินัยกรรมและสมบัติของดัมเบิลดอร์สามชิ้น จริงๆแล้วดัมเบิลดอร์ตายไปเป็นเดือนแล้ว แต่เขาเพิ่งเอามาให้ เพราะกระทรวงทำการยึดเอาไปตรวจสอบก่อน แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติในของสามชิ้นนั้น ไม่ว่าจะเป็น ดีลูเมเนเตอร์ ประดิษฐกรรมชิ้นเดียวในโลกของดัมเบิลดอร์ นิทานบีเดิลยอดกวี และลูกสนิชที่แฮร์รี่จับได้ในเกมควิดดิชครั้งแรก ซึ่งในตอนนั้นครับ แฮร์รี่รู้ว่าลูกสนิชมีความทรงจำเหนือมนุษย์ เขาจึงรับลูกสนิชมาด้วยมือเปล่าต่อหน้าลูฟัสคริมเจอร์ และมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น สมบัติอีกชิ้นที่ดัมเบิลดอร์ยกให้แฮร์รี่ก็คือดาบของก็อดริก กริฟฟินดอร์ แต่สคริมเจอร์อ้างว่าดาบเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ มันจึงเป็นสมบัติของกระทรวง ในหนังสคริมเจอร์บอกว่าดาบได้หายไปแล้ว แต่ในหนังสือดาบยังปลอดภัยอยู่ในห้องทำงานของดัมเบิลดอร์ครับ หลังจากที่รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์กลับไป แฮร์รี่ก็ได้จูบไปที่ลูกสนิช และมันได้เผยข้อความว่าฉันจะเปิดเมื่อปิด ข้อความนี้ได้สร้างความสงสัยให้กับแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่และรอนเป็นอย่างมากครับ ในงานแต่งงานของบิลกับเฟลอร์เพื่อความปลอดภัย แฮร์รี่ได้ดื่มน้ำยาสับปะรด และปลอมตัวเป็นเด็กชายผมแดง ญาติห่างๆของครอบครัววิสลีย์ ในงานมีแขกมาร่วมงานมากหน้าหลายตา และไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กคนนี้คือแฮร์รี่ครับ ยกเว้นลูน่าเลิฟกูดเพราะเธอจำสีหน้า แววตา และท่าทางของแฮร์รี่ได้ ในงานแฮร์รี่ยังได้เจอกับวิกเตอร์ครัมทั้งสองคนได้พูดคุยกัน ครัมไม่พอใจอย่างมากที่เซโนฟิเลียสเลิฟกูดพ่อของลูน่าห้อยสร้อยคอที่มีสัญลักษณ์เครื่องรางยมทูต ครัมไม่รู้ว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงเครื่องรางยมทูตครับ เขาบอกว่าสัญลักษณ์นี้มันคือสัญลักษณ์ของกรินเดลวัลพ่อมดฝ่ายมืดที่เคยเรียนอยู่ที่เดิมสแตรง เขาบอกว่ากรินเดลวัลได้สลักสัญลักษณ์นี้ไว้ที่กำแพงที่เดิมสแตรงครับ ในงานแต่งงานแฮร์รี่ยังได้เข้าไปพูดคุยกับเอลไฟอัสโดสถึงเรื่องบทความระลึกถึงดัมเบิลดอร์ที่เขาเขียนลง Daily Prophet แต่ถูกขัดจังหวะการสนทนาโดยคุณยายมิเรลยายของรอน เอลไฟอัสโดสเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของดัมเบิลดอร์และเทิดทูนดัมเบิลดอร์ยิ่งกว่าใคร ในขณะเดียวกันครับ คุณยายมิเรลกลับเชื่อทุกคำพูดของริต้าสกีเตอร์และรอคอยหนังสือเล่มใหม่ของริต้าที่ชื่อว่าชีวิตและเรื่องโป้ปดมดเท็จของอัลบัสดัมเบิลดอร์คุณยายมิเรลได้โต้เถียงกับเอลไฟอัสโดสถึงอดีตอันขมขื่นของดัมเบิลดอร์หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอริแอนนาน้องสาวของดัมเบิลดอร์ที่คุณยายมิเรลเชื่อว่าเธอเป็นสควิบครอบครัวดัมเบิลดอร์พยายามเก็บตัวเธอไว้อย่างมิดชิดเพราะความอับอาย และการตายก่อนวัยอันควรของแอริแอนนาที่ยังคงเป็นปริศนา รวมถึงเหตุการณ์ที่อาร์เบอร์ฟอร์ดต่อยจมูกของดัมเบิลดอร์หักกลางงานศพของน้องสาว และเรื่องดำมืดอีกมากมายของดัมเบิลดอร์ที่ทำให้ความรู้สึกของแฮร์รี่ที่มีต่อดัมเบิลดอร์เริ่มเปลี่ยนไป หลังกระทรวงล่ม งานแต่งงานโดนผู้เสพความตายโจมตี เฮอร์ไมโอนี่พาแฮร์รี่และรอนหายตัวมาที่ถนนท็อตนัมคอร์ตในลอนดอน พวกเขาทั้งสามคนเข้าไปนั่งในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง และได้มีการเอ่ยชื่อโวลเดอมอร์ ในหนังมีผู้เสพความตายโจมตีพวกเขากลางร้านกาแฟ และแฮร์รี่ก็สงสัยว่าทำไมพวกนั้นถึงรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ซึ่งในหนังไม่ได้อธิบายว่าชื่อของโวลเดอมอร์นั้นเป็นคำต้องห้ามครับ ผู้เสพความตายได้เสกคำสาปใส่คำนี้ไว้ หากใครเอ่ยชื่อโวลเดอมอร์ผู้เสพความตายจะรู้พิกัดและตรงมาหาได้ทันที แฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่หนีมาหลบที่กริมโมเพลส ที่นั่นพวกเขาได้รู้ความจริงว่าคนที่ขโมยล็อกเก็ตของจริงไปเพื่อหวังที่จะทำลายก็คือเรกูลัส อาร์คทูลัส แบล็ก น้องชายของซิเรียส แบล็ก แฮร์รี่ได้เรียกครีเชอร์มาจากฮอกวอตส์มันหายตัวมาในทันที แฮร์รี่ถามเรื่องล็อกเก็ตกับมันจนได้ความว่ามันดังกัสเฟรชเชอร์เป็นคนขโมยไป และปัจจุบันล็อกเก็ตตกอยู่ในมือของโดโรเรส อัมบริดจ์ ในหนังสือครีเชอร์ได้เล่าความเป็นมาของล็อกเก็ตว่าตอนที่เลกูลัส แบล็กอายุ สิบหก ปี เขาได้ร่วมกลุ่มผู้เสพความตายอย่างภาคภูมิใจ และมีอยู่วันหนึ่งครับโวลเดอมอร์ต้องการใช้เอลฟ์เลกูลัส แบล็กจึงให้ครีเชอร์เดินทางไปที่ถ้ำกับโวลเดอมอร์ด้วย โวลเดอมอร์ต้องการทดสอบโดยการบังคับให้ครีเชอร์ดื่มน้ำยา เขามองดูและหัวเราะตอนที่ครีเชอร์ดื่มน้ำยาจนหมด และกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จากนั้นโวลเดอมอร์ก็วางล็อกเก็ตไว้ในอ่าง เสกน้ำยากลับไปจนเต็ม และทิ้งครีเชอร์ไว้ในถ้ำ ด้วยความที่โวลเดอมอร์ไม่เคยสนใจวิถีของเอลฟ์ เขาจึงไม่รู้ว่าเอลฟ์สามารถหายตัวออกจากถ้ำได้ จากนั้นเรกูลัส แบล็กเรียกให้ครีเชอร์กลับบ้าน มันจึงหายตัวกลับทันที เรกูลัส แบล็กสั่งให้ครีเชอร์ซ่อนตัว จากนั้นไม่นานความคิดของเขาก็เปลี่ยนไป เรกูลัส แบล็กตัดสินใจโค่นล้มโวลเดอมอร์ เขาสั่งให้ครีเชอร์พาเขาไปที่ถ้ำ เขาตัดสินใจดื่มน้ำยาด้วยตัวเอง จากนั้นเขาก็ได้สลับล็อกเก็ตและสั่งให้ครีเชอร์ทำลายมัน ส่วนตัวเขายอมตายโดยการเดินลงไปในทะเลสาบที่เต็มไปด้วยอินเฟอร์ไร ในระหว่างที่หลบซ่อนอยู่ที่กลิมโมเพลสอยู่หลายวัน ลูปินได้แวะมาหาพวกเขาทั้งสามคน มาบอกข่าวว่าท้องกำลังจะมีลูก และขอร้องให้แฮร์รี่บอกแผนการที่ดัมเบิลดอร์ฝากฝังไว้กับแฮร์รี่ ถึงแม้แฮร์รี่จะไม่ยอมบอก ลูปินก็พร้อมที่จะติดตามแฮร์รี่และคอยคุ้มครองพวกเขาทั้งสามคน แฮร์รี่รู้ดีว่านี่คือความคิดที่เข้าท่าทีเดียว ที่จะมีพ่อมดที่เชี่ยวชาญเวทมนต์อยู่ในกลุ่ม แต่เขาก็ไม่เห็นด้วยที่ลูปินตัดสินใจที่จะทิ้งท้องที่กำลังตั้งท้องลูกของเขาไว้ที่บ้านพ่อแม่ เพียงเพื่อที่จะติดสอยห้อยตามแฮร์รี่ ทั้งสองคนทะเลาะกันกับประเด็นนี้แล้วลูปินก็จากไป ตอนที่แฮร์รี่สั่งให้ครีเชอร์ไปตามตัวมันดังกัสเฟรชเชอร์ เขาได้ให้ล็อกเก็ตปลอมกับครีเชอร์เพื่อเป็นรางวัล และเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงนายน้อยเรกูลัสแบล็ก ครีเชอร์ดีใจมากเลยครับ หลังจากนั้นท่าทีของมันก็เปลี่ยนไป ครีเชอร์คอยทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู ทำอาหารให้ทั้งสามคนกิน ปรนนิบัติอย่างเต็มที่ ก่อนบุกกระทรวง ครีเชอร์บอกว่าจะทำอาหารรสเลิศเตรียมรอพวกเขากลับมา แต่น่าเสียดายที่ผลสุดท้าย พวกเขาก็ไม่ได้กลับมาที่กลิมโมเพลสอีกเลย แผนปลอมตัวบุกเข้ากระทรวงเพื่อไปชิงเอาล็อกเก็ตจากอัมบริดจ์ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับในหนังครับ จะมีบางจุดที่แตกต่างบ้างนิดหน่อย ตอนที่แฮร์รี่แอบเข้าไปในห้องทำงานของอัมบริดจ์เขาเห็นลูกตาของแมดอายมูดดี้ที่ติดไว้ตรงหน้าประตูห้อง ในหนังสือได้อธิบายไว้ว่า ตอนที่แมดอายมูดดี้ตาย ภาคีพยายามไปค้นหาศพของแมดอายแต่ไม่เจอครับ และพวกเขาก็คาดการณ์ว่าพวกผู้เสพความตายน่าจะมาเก็บกวาดไปแล้ว หลังจากนั้นอัมบริดจ์จึงได้ลูกตาของแมดอายมาติดไว้หน้าห้องเพื่อคอยสอดส่อง แฮร์รี่ได้ดึงเอาลูกตามาด้วย นั่นเลยทำให้กระทรวงรู้ว่ามีคนบุกรุก อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ตอนที่พวกแฮร์รี่คว้าล็อกเก็ตและวิ่งหนีออกมาได้ แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ได้เสกคาถาผู้พิทักษ์ไล่ผู้คุมวิญญาณไปได้ แถมยังได้ช่วยกลุ่มลูกมักเกิลอีกหลายสิบคนที่กำลังจะถูกพิจารณาคดี จนพาพวกเขาหนีออกมาจากกระทรวงได้สำเร็จครับ เมื่อกลับไปที่กริมโมเพลสไม่ได้แล้ว เฮอร์ไมโอนี่เลยพาทุกคนมาหลบในป่าที่เคยจัดงานควิดดิชเวิร์ครับ มีอยู่คืนหนึ่งครับ หลังจากที่เสกคาถาป้องกันไว้แล้ว พวกเขาได้ยินเสียงกลุ่มคนจับกลุ่มคุยกัน ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยจากนักต้อน คนกลุ่มนี้ประกอบไปด้วย เท็ดท้อง พ่อของท้อง ดีนโทมัส เพื่อนที่ฮอกวอตส์ เดอร์เครสเวล และกริปฮุก กับกอนุก ซึ่งเป็นกอบลิน พวกแฮร์รี่ได้ยินคนกลุ่มนี้พูดถึงข่าวเหตุการณ์ที่นักเรียนสามคน จินนี่ เนวิล และลูน่า ทั้งสามคนพยายามจะขโมยดาบกริฟฟินดอร์จากห้องทำงานของสเนป ที่ตอนนี้เขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ฮอกวอตส์เรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งสามคนทำไม่สำเร็จครับ สเนปจับได้ เขาจึงรีบนำดาบไปเก็บไว้ที่กริงกอต กริปฮุกบอกว่าดาบที่ส่งมาที่กริงกอตนั้นเป็นของปลอม ดาบของจริงนั้นได้หายไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะบอกกับผู้เสพความตายว่า ดาบที่พวกมันคอยคุ้มกันอยู่นั้นเป็นของปลอม เมื่อใช้ไม้กายสิทธิ์ของใครก็ไม่สามารถจัดการแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ โวลเดอมอร์จึงเปลี่ยนแผนออกตามหาไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดตามข้อมูลที่เขารีดมาได้จากโอลิเวนเดอร์ เขาเดินทางไปพบกับเกโกโลวิทช่างทำไม้กายสิทธิ์ ผู้เคยถือครองไม้เอลเดอร์ แต่ถูกเด็กหนุ่มคนหนึ่งขโมยไป เมื่อโวลเดอมอร์ตามหาไม่พบ ด้วยความโกรธแค้น เขาจึงฆ่าเกโกโลวิท จากนั้นโวลเดอมอร์ตามสืบจนรู้ว่าหัวขโมยที่ว่าก็คือเกลเลิร์ตกรินเดลวัล เขาเดินทางไปที่คุกนูเมนการ์ดและพบกับกรินเดลวัลในวัยชรา แต่กรินเดลวัลไม่ยอมบอกว่าไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์อยู่ที่ไหน เขายอมตายและไม่มีวันที่จะให้โวลเดอมอร์ชนะศึกครั้งนี้ได้ ด้วยโทสะโวลเดอมอร์จึงสังหารกรินเดลวัล จุดนี้จะแตกต่างจากในหนังครับ ในหนังกรินเดลวัลยอมบอกว่าไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์อยู่กับดัมเบิลดอร์ในหลุมศพ และโวลเดอมอร์ไม่ได้ฆ่ากรินเดลวัล การจากไปของรอนทำให้เฮอร์ไมโอนี่เสียใจมาก เป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่เธอนิ่งเงียบและแทบจะไม่ได้พูดกับแฮร์รี่เลยครับ แฮร์รี่ตัดสินใจชวนเธอไปที่หมู่บ้านก็อดริกฮอลโลในหนังสือแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ได้ปลอมตัวเป็นผัวเมียมักเกิลที่นั่นเขาได้พบกับหลุมศพพ่อแม่ของแฮร์รี่และหลุมศพของอิกโนตัสเพปเวอเรลพ่อมดที่เป็นน้องคนสุดท้องในนิทานสามพี่น้องและเป็นเจ้าของผ้าคลุมล่องหนซึ่งแฮร์รี่มารู้ทีหลังว่าอิกโนตัสเพปเวอเรลคือต้นตระกูลของเขาเองครับที่ก็อดริกฮอลโลแฮร์รี่ยังได้เจอกับอนุสาวรีย์ครอบครัวพอตเตอร์ซึ่งถ้าในสายตาของมักเกิลพวกเขาจะเห็นเป็นแค่อนุสาวรีย์สงครามโลก นอกจากนั้นแฮร์รี่ยังได้พบกับบ้านของครอบครัวตัวเองที่มีป้ายเขียนไว้ว่าบ้านหลังนี้มักเกิลจะไม่สามารถมองเห็นพ่อมดแม่มดเท่านั้นที่มองเห็น และมันยังคงไว้ในสภาพปรักหักพังเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ครอบครัวพอตเตอร์ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กรอดดิกฮอลโลแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ในร่างของมักเกิลพวกเขาได้พบกับบาทิดาแบ็กช็อตนักประวัติศาสตร์เวทมนต์ชื่อดังอดีตคนสนิทของดัมเบิลดอร์ซึ่งจริงๆเธอตายไปสักพักหนึ่งแล้วจากฝีมือของโวลเดอมอร์และสิ่งที่อยู่ในร่างของเธอก็คือนากินีครับมันมาเฝ้าอยู่ที่นี่ตามคำสั่งของโวลเดอมอร์เพราะเขาคิดว่าแฮร์รี่ต้องกลับมาที่ก็อดดิกฮอลโลแน่นอน แฮร์รี่ตามบาทิดาแบ็กช็อตไปที่บ้านของเธอเพราะเขาหวังว่าดัมเบิลดอร์อาจจะฝากดาบกริฟฟินดอร์ไว้กับเธอแต่เขาคิดผิดครับในระหว่างที่ต่อสู้กับนากินีและหนีมาได้นั้นเฮอร์ไมโอนี่ได้ฉกเอาหนังสือของริต้าสกีเตอร์ที่ชื่อว่าชีวิตและเรื่องโป้ปดมดเท็จของอัลบัสดัมเบิลดอร์มาด้วยครับและเหตุการณ์นี้ยังทำให้ไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่หักเป็นสองท่อน เนื้อหาในหนังสือชีวิตและเรื่องโป้ปดมดเท็จของอัลบัสดัมเบิลดอร์ของริต้าสกีเตอร์นั้นตอนแรกแฮร์รี่ไม่ค่อยสนใจมากนักจนเขาไปสะดุดตาชื่อของเกลเลิร์ตกรินเดลวัลที่บอกว่าเขาเคยเป็นเพื่อนรักของอัลบัสดัมเบิลดอร์ แฮร์รี่จึงเริ่มต้นอ่านในบทที่ชื่อว่าเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ ใจความสำคัญของบทนี้พูดถึงดัมเบิลดอร์ในวัย สิบแปด ปีเขาเรียนจบจากฮอกวอตส์พร้อมกับชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ แต่แล้วการตายของแม่เขาทำให้เขาต้องพับโครงการเดินทางรอบโลกกับเพื่อนสนิทอย่างเอลไฟอัสโดสและกลับมาที่ก็อดดิกฮอลโลเพื่อดูแลน้องชายอาเบอร์ฟอร์ดและน้องสาวแอริแอนนา เขาต้องละทิ้งความทะเยอทะยานหลายอย่างในขณะเดียวกันครับบาลทิดาแบ็กช็อตเพื่อนบ้านของตระกูลดัมเบิลดอร์ได้ตกลงรับหลานชายเกลเลิร์ตกรินเดลวัลมาพักอยู่ที่บ้านด้วยหลังจากที่เขาถูกไล่ออกจากเดิมสแตรง บาทินดาแบ็กช็อตได้แนะนำให้ดัมเบิลดอร์รู้จักกับกรินเดนวัลด์และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แนบแน่น ดัมเบิลดอร์เริ่มคล้อยตามแผนการปกครองมักเกิลของกรินเดนวัลด์และใช้อำนาจที่มีอยู่ในผู้วิเศษหลอกตัวเองว่าทุกอย่างนั้นจะทำไปเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ ในขณะที่ดัมเบิลดอร์เตรียมตัวเดินทางไปกับกรินเดนวัลด์เพื่อออกตามหาเครื่องรางยมทูต อาเบอร์ฟอร์ดได้เริ่มเตือนสติพี่ชาย การโต้เถียงกันระหว่างดัมเบิลดอร์กับอาเบอร์ฟอร์ดและกรินเดนวัลด์นำไปสู่การต่อสู้และเหตุการณ์นั้นครับจบลงด้วยการตายของแอริแอนนาที่ยังคงเป็นปริศนาว่าสรุปแล้วเป็นฝีมือของใคร หลังจากนั้นกรินเดนวัลด์ก็หนีไปพร้อมกับแผนการของเขา อาเบอร์ฟอร์ดโทษพี่ชายเขาได้ต่อยจมูกดัมเบิลดอร์หักกลางงานศพของน้องสาว ดัมเบิลดอร์จมอยู่กับความทุกข์อยู่นานครับเขากลับไปที่ฮอกวอตส์เพื่อเป็นอาจารย์เวลาผ่านไปกรินเดนวัลด์ขยายอำนาจของตัวเองและเริ่มมีคนล้มตายต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ดัมเบิลดอร์ตัดสินใจลุกขึ้นต่อต้านกรินเดนวัลด์ เกิดการประลองครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์และดัมเบิลดอร์ก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะครับ แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ซ่อนตัวอยู่ที่ป่าดีน เหตุการณ์สำคัญที่ป่าดีนก็คือการปรากฏตัวของผู้พิทักษ์กวางสาวที่นำทางให้แฮร์รี่ไปพบกับดาบของกริฟฟินดอร์และการกลับมาของรอนหลังจากที่เขาหลบหนีพวกนักต้อนไปพักอยู่ที่กระท่อมเปลือกหอย จากนั้นเขาก็กลับมาหาแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่โดยใช้ความสามารถของดิลูมิเนเตอร์ที่ดัมเบิลดอร์ทิ้งไว้ให้ แถมรอนยังได้ไม้กายสิทธิ์ของพวกนักต้อนมาให้แฮร์รี่ด้วยครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปพบกับเซเนเฟเลียสเลิฟกูดทั้งสามคนได้รู้ข้อมูลของนิทานสามพี่น้องและได้รู้ว่าต้นกำเนิดของนิทานที่เล่าขานนั้นมาจากสามพี่น้องตระกูลเพฟเวอเรล ซึ่งได้แก่แอนติโอกแคทมัสและอิกโนตัสทั้งสามคนคือเจ้าของดั้งเดิมของเครื่องรางยมทูตครับ แอนติโอกเพเวเรลเป็นเจ้าของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์คนแรกครับแคทมัสเพเวเรลเป็นเจ้าของหินชุบวิญญาณคนแรกซึ่งทายาทรุ่นต่อไปของแคทมัสได้ส่งต่อหินชุบวิญญาณไปจนถึงตระกูลกอนต้นตระกูลทางฝ่ายแม่ของโวลเดอมอร์และคนสุดท้ายคืออิกโนตัสเพเวเรลเจ้าของผ้าคลุมล่องหนคนแรกซึ่งหลานสาวของอิกโนตัสได้แต่งงานกับตระกูลพอตเตอร์ ผ้าคลุมล่องหนจึงได้ส่งต่อมาจนถึงรุ่นของแฮร์รี่ครับ ในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังคิดทบทวนเรื่องของเครื่องรางยมทูตอยู่นั้นแฮร์รี่ก็ได้พบความจริงที่ว่าเซเนเฟเลียสเลิฟกูดกำลังถ่วงเวลาเขาพยายามจับตัวแฮร์รี่ส่งให้กระทรวงเพื่อแลกกับอิสรภาพของลูน่าเลิฟกูดซึ่งเธอโดนจับตัวไปขังที่คฤหาสน์ของมัลฟอย แต่สุดท้ายทั้งสามคนก็หนีมาได้อย่างหวุดหวิดส่วนเซเนเฟเลียสเลิฟกูดถูกจับเข้าคุกอัสคาบันครับ แฮร์รี่ได้ทบทวนเกี่ยวกับเครื่องรางยมทูต แล้วเขาก็ได้พบว่าเครื่องรางนั้นมีอยู่จริงครับ ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ซึ่งตอนนี้โวลเดอมอร์กำลังออกค้นหา แล้วก็ใกล้ที่จะได้มาครอบครองแล้ว ส่วนหินชุบวิญญาณก็คือหินที่อยู่บนแหวนของตระกูลกอน ซึ่งโวลเดอมอร์นำไปสร้างเป็นฮอร์ครักซ์ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่านั่นคือหนึ่งในเครื่องรางยมทูต แต่สุดท้ายดัมเบิลดอร์ก็ทำลายแหวนได้ และนำหินชุบวิญญาณนั้นมาใส่ไว้ในลูกสนิช แต่สิ่งที่แฮร์รี่ต้องหาคำตอบให้ได้ก็คือ ฉันจะเปิดเมื่อปิดนั้น หมายความว่าอะไร ส่วนผ้าคลุมล่องหนที่ตกทอดมาจนถึงแฮร์รี่ เขารู้ว่านี่คือเครื่องรางยมทูตชิ้นที่สามครับ ใช่อยู่ที่ว่าผ้าคลุมล่องหนนั้นมีอยู่หลายผืนบนโลกของผู้วิเศษ แต่ผืนที่เขามีมันพิเศษและเหนือกว่าทุกผืน เนื้อผ้าของมันพลิ้วเหมือนสายน้ำ เบาเหมือนอากาศ คงทนถาวร มันทำให้ล่องหนได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งคาถา หรือถักทอด้วยขนเดมิไกต์เหมือนกับผืนอื่นๆ เดมิไกต์เป็นสัตว์คล้ายลิงครับ สามารถล่องหนได้ ปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่อง Fantastic Beasts and Where to Find Them ในระหว่างที่พูดคุยเกี่ยวกับไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์อยู่นั้น แฮร์รี่ก็ได้เผลอพูดชื่อของโวลเดอมอร์ออกมา พวกนักดอนกว่า หก คนที่นำทีมโดยเฟนเรียเกรแบ็กก็ปรากฏตัวขึ้นรอบเต็นท์ครับ เฮอร์ไมโอนี่ได้เสกคำแช่งใส่ใบหน้าของแฮร์รี่ทันที จากนั้นพวกเขาก็ถูกจับตัวไปที่คฤหาสน์ของมัลฟอย จุดที่แตกต่างก็คือในหนังสือครับ ดีนโทมัสกับกริปฮุกถูกจับมากับพวกเขาด้วยครับ ส่วนจุดจบของหางหนอนหรือปีเตอร์เพติกูนั้นต่างจากในหนังครับ ในหนังหางหนอนโดนด็อบบี้ปลดอาวุธและโดนคาถาจนสลบไปใช่ไหมครับ แต่ในหนังสือครับ หางหนอนใช้มือเงินที่โวลเดอมอร์เคยเสกให้เขาในภาคที่สี่บีบคอแฮร์รี่ แฮร์รี่ถามหางหนอนว่าคุณจะฆ่าผมเหรอ ทั้งๆที่ผมเคยช่วยชีวิตคุณ คุณเป็นหนี้ชีวิตผมนะ จากนั้นหางหนอนก็เกิดความลังเลและนึกถึงบุญคุณ ตอนที่แฮร์รี่เคยช่วยชีวิตเขาจากซีเรียสและลูปินในภาคที่สาม หางหนอนเผลอคายมือออกจากคอของแฮร์รี่ครับ นั่นเลยทำให้มือเงินหันกลับมาบีบคอของหางหนอนซะเอง เพราะความลังเลเพียงชั่ววูบ นั่นถือว่าเป็นการทรยศต่อโวลเดอมอร์ แฮร์รี่กับรอนพยายามจะช่วยครับ แต่ก็ไม่เป็นผล หางหนอนบีบคอตัวเองจนตายในที่สุด อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างในฉากของคฤหาสน์มัลฟอยก็คือในหนังครับเฮอร์ไมโอนี่ถูกเบลลทริกเลสแตงทรมานโดยการกรีดที่แขนเป็นคำว่า mudblood หรือว่าเลือดสีโคลน ซึ่งไอเดียนี้ได้มาจากสองนักแสดงเอมมาวัตสันและเฮเลนาบอนแฮมคาร์เตอร์ครับ แต่จริงๆแล้วในหนังสือไม่มีนะครับ ในหนังสือเฮอร์ไมโอนี่ถูกทรมานโดยการใช้คำสาปกรีดแทง และเธอก็มีแผลที่คอจากการที่เบลลทริกจ่อมีดที่คอหอยของเธอ เพื่อเป็นตัวประกันให้แฮร์รี่กับรอนวางไม้กายสิทธิ์ ก่อนที่ด็อบบี้จะช่วยพวกเขาได้โดยการพาหายตัวไปที่กระท่อมเปลือกหอย แต่ผลสุดท้ายด็อบบี้กลับโดนมีดของเบลลทริกแทงจนเสียชีวิต แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ช่วยกันขุดหลุมฝังศพด็อบบี้ โดยมีดีน ลูน่า บิล และเฟลอร์ร่วมไว้อาลัย ลูน่าได้กล่าวคำอำลาแก่ด็อบบี้ว่า ขอบคุณมากๆด็อบบี้ที่ช่วยฉันออกมาจากห้องใต้ดินนั้น ไม่ยุติธรรมเลยที่คุณต้องตาย เพราะคุณเป็นคนดีและกล้าหาญมากๆ ฉันจะจดจำไว้เสมอว่าคุณได้ตายเพื่อพวกเรา ฉันว่าเวลานี้คุณคงมีความสุขแล้ว จากนั้นแฮร์รี่ใช้ไม้กายสิทธิ์ชี้ไปที่ก้อนหิน เกิดรอยเซาะลึกลงบนก้อนหินปรากฏเป็นข้อความว่า นี่คือที่พำนักของด็อบบี้ เอลฟ์ผู้เป็นไท และนี่คือทั้งหมดของเครื่องรางยมทูต part ที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วกลับมาพบกับ part ที่สองได้ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ